Clip ส่งท้ายปีห้ามพลาดกับ แปด เคล็ดลับวางแผนภาษี จารย์โจสัญญาว่าครบจบประหยัดได้เงินคืนและที่สำคัญเติบโตในระยะยาวในคลิปเดียวแน่นอนครับ สำหรับคำถามข้อแรกนะครับ ใครบ้างที่ต้องยื่นภาษีนะครับ จารย์โจแบ่งง่ายๆเป็น สอง ประเภทครับ คนที่เป็นโสดกับคนที่แต่งงานแล้วครับ โดยคนที่เป็นโสดครับ ถ้ามีรายได้ประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทเงินเดือนนั่นเองนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีขึ้นไป หรือคิดง่ายๆ คือเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง ก็ต้องนำรายได้มายื่นแบบแสดงรายการภาษีครับ แต่ถ้าคนโสดแล้วมีรายได้ประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่เงินเดือน ก็คิดง่ายๆครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ หกหมื่น บาทต่อปี หรือ ห้าพัน บาทต่อเดือนนั่นเองครับที่เรามาดูในแบบคนมีคู่กันบ้างนะครับสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับ ถ้ามีรายได้แบบเงินเดือนนะครับ หรือประเภทที่หนึ่งนั่นเอง สองแสนสองหมื่น บาทขึ้นไปต่อปี หรือถ้านับเป็นเดือนก็คือหาร สิบสอง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนขึ้นไป ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะครับ แต่ถ้าเกิดคนแต่งงานแล้วมีรายได้ประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่เงินเดือนก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีขึ้นไปที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีนั่นเองครับ สำหรับการคำนวณภาษีอย่างง่ายนะครับ เพื่อง่ายๆคือภาษีที่เราต้องจ่ายจะมาจากอะไรก็จะมาจาก สอง ตัวครับ คือเงินได้สุทธิคูณกับอัตราภาษีแบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนครับ เงินได้สุทธิคืออะไรครับ เงินได้สุทธิก็คือเงินได้ทั้งหมดของเราทั้งปีนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะมาจากประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ เอาไปหักลบค่าใช้จ่ายแล้วก็หักค่าลดหย่อนออกไปก็จะได้เงินได้สุทธิออกมาครับ ทีนี้ก็เอาไปคูณต่อคือคูณอัตราภาษีนั่นเอง ซึ่งอัตราภาษีในบ้านเราก็จะเป็นแบบขั้นบันไดหรืออัตราก้าวหน้านั่นเอง พูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีรายได้สุทธิสูงขึ้นไป ไปตกอยู่ในขั้นบันไดที่เท่าไหร่คุณก็ไปคูณกับอัตราภาษีที่มันเพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นนั่นเองนะครับ เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ เรามาลองคำนวณกันอย่างง่ายเลยในเคสของจารย์โจเนี่ยแหละครับ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าจารย์โจมีรายได้ปีละหนึ่งล้านห้าแสนบาท และรายได้สุทธิหลังจากเอาไปหักค่าใช้จ่ายแล้วค่าลดหย่อนแล้วนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท เรามาเริ่มคำนวณภาษีกันเลยครับ ในขั้นบันไดขั้นแรกครับ หนึ่งถึงหนึ่งแสน ห้าหมื่น บาท ตรงนี้ได้รับการยกเว้นภาษีคือไม่ต้องเสียเนาะก็เป็นศูนย์นั่นเอง เรามาดูในขั้นต่อไปครับ ขั้นที่สองจารย์โจก็ยังอยู่ในขั้นนี้ด้วยคือแสนหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งถึงสามแสนบาท ขั้นนี้มีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็เอาคูณเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปต่อครับขั้นที่สามครับ สามแสนหนึ่ง ถึง ห้าแสน บาท ขั้นนี้มีจำนวนทั้งหมด สองแสน เสียภาษีเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สองแสน ได้ สองหมื่น บาท ยังไม่จบครับ เราไปต่อที่ขั้นที่สี่ครับ ห้าแสนหนึ่ง ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ขั้นนี้มีจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท คูณอัตราภาษีเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คูณออกมาได้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูที่ขั้นที่ห้าต่อครับ ขั้นนี้ก็ยังโดนเต็มๆเนาะ เจ็ดแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านบาท ขั้นนี้ก็มีจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ออกมา ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นขั้นที่โดนเต็มๆ จารย์โจโดนไป ห้า ขั้นถูกไหมครับ เอามารวมกันตรงนี้ได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เรามาดูขั้นที่หกครับ ขั้นที่หกจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งล้านหนึ่งถึงสองล้าน ขั้นนี้ยาวครับ ขั้นนี้มีจำนวนถึง หนึ่งล้านบาท แต่จารย์โจเกินมาแค่ สองแสน ถูกไหมครับ ก็เอาแค่ สองแสน ครับ มาคูณกับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นนี้คือ ห้าหมื่น บาท เมื่อ ห้าหมื่น ไปบวกกับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ภาษีที่จารย์โจต้องเสียในปีนี้ก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้แสนหกหมื่นห้าพันบาทที่เสียในปีนี้เนี่ยนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งปีแน่นอนง่ายๆกดเครื่องคิดเลขเอา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ตั้งถูกไหมหารด้วยรายได้ทั้งปีคือ หนึ่งล้านห้าแสน บาทออกมาเท่ากับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับปีนี้จารย์โจเสียภาษี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีนั่นเอง จะเห็นว่าที่เสียไปเนี่ยมีทั้งเสียในฐานที่ต่ำคือตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นท้ายคลิปคลิปนี้ห้ามพลาดครับ ดูให้จบนะครับ มีเคล็ดลับการบริหารการวางแผนภาษีที่หลายๆคนอาจยังไม่เคยทราบมาก่อน มาฝากกันนะครับ อะไรลดหย่อนภาษีได้บ้างนะครับ จารย์โจแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนั่นเองนะครับ ประเภทแรกเราเรียกว่าค่าลดหย่อนพื้นฐานครับ คิดง่ายๆครับ อะไรที่อยู่รอบๆตัวเรา ภรรยา บุตร พ่อแม่นะครับ ประเภทที่สองคือค่าลดหย่อนที่มาจากการออมและก็การลงทุนนะครับ ค่าลดหย่อนประเภทที่สามคือค่าลดหย่อนที่เกิดจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นช็อปช่วยชาติแบบนี้นะครับ และ ค่าลดหย่อนประเภทที่สี่ก็คือค่าลดหย่อนที่เกิดจากการบริจาคนั่นเอง ทีนี้ต้องไปดูในลิสต์เนาะว่าบริจาคอะไรลดหย่อนได้เป็นอย่างไรกี่เท่าบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมขอใบเสร็จทุกครั้งที่มีการบริจาคด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าช่องนี้คือช่องจารย์โจจอมวางแผนการเงินการลงทุน ก็ต้องเน้นไปที่ค่าลดหย่อนประเภทที่สอง ถูกต้องราคาก็คือค่าลดหย่อนที่เกิดมาจากการออมแล้วก็การลงทุนนั่นเองนะครับสำหรับค่าลดหย่อนประเภทนี้จารย์โจแบ่งออกเป็นสองวงเงินให้จำได้ง่ายๆครับ วงเงินแรกคือวงเงิน หนึ่งแสน บาทแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งวงเงิน หนึ่งแสน บาทแรกตัวแรกก็เกิดมาจากตัว ประกันชีวิตและประกันออมทรัพย์นั่นเองนะครับ สามารถนำมาลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อีกตัวหนึ่งคือประกันสุขภาพครับ สามารถนำมาลดหย่อนได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ สอง ตัวรวมกัน เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าจัดอยู่ในประเภท หนึ่งแสน แรก เพราะฉะนั้น สอง ตัวรวมกันก็ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ตรงนี้หลายๆคนอาจสับสน จารย์โจยกตัวอย่างง่ายๆจากตัวอย่างตัวเองเหมือนเดิมครับ ในปีนี้ตัวเลขของจริงด้วยนะครับ ปีนี้จารย์โจส่งประกันชีวิตไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ส่งประกันสุขภาพอีก สามหมื่นหกพัน บาท เท่ากับจารย์โจจะเอามาลดหย่อนในแสนแรกนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ถูกไหม หนึ่งแสน บาทเท่านั้น กลุ่มที่สองที่จารย์โจแบ่งเอาไว้จำง่ายๆเรียกว่ากลุ่ม ห้าแสน หลังนะครับ กลุ่ม ห้าแสน หลังมีอะไรบ้าง อันแรกง่ายๆครับ RMF ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ อันที่สองครับ SSF สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้แต่ไม่เกิน สองแสน บาท อันที่สามครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund นั่นเอง รวมไปถึงกองทุนบำเหน็จบำนาญราชการหรือกบขแล้วก็กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนนะครับ เหล่านี้รวมกันไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ แล้วก็ต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทด้วยนะครับ อันที่สี่คือกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอชครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท และสุดท้ายครับ คือประกันชีวิตแบบบำนาญ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้แต่ไม่เกิน สองแสน บาท ซึ่งไม่ว่าคุณจะมีประเภทไหนบ้างนะครับ รวมกันแล้วคุณหักสูงสุดได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทใน ห้าแสน บาทหลังนั่นเอง เพราะแสนแรกกับ ห้าแสน หลังพูดง่ายๆคือในกลุ่มของค่าลดหย่อนที่เกี่ยวกับการออม แล้วก็การลงทุนเราหักได้เต็มที่เลยครับ คือ หกแสน บาทนั่นเองนะครับ นี่ก็อยู่ที่แต่ละคนที่จะไปบริหารแล้วครับว่าจะเอาประเภทไหนมาใส่บ้างนะครับ ทีนี้ก่อนไปต่อจารย์โจขอขยายความในเรื่องของกองทุน SSF แล้วก็ RMF ให้เข้าใจโดยลึกกันมากยิ่งขึ้นก่อนนิดนึงนะครับ ทีนี้จารย์โจขอขยายความในเรื่องของกองทุน SSF และ RMF ให้เข้าใจชัดเจนกันมากขึ้นนะครับ เรามาดูที่ Super Saving Fund หรือ SSF กองทุนรวมเพื่อการออมก่อนนะครับ ลงทุนในกองอะไรได้บ้าง ต้องบอกว่าได้ทุกประเภทนะครับ แล้วก็มีทั้งแบบปันผล แล้วก็ไม่ปันผลด้วย ขั้นต่ำล่ะไม่กำหนดนะครับ ไม่ต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีด้วย สูงสุดล่ะ สูงสุดต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปี เหมือนที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว แล้วก็ไม่เกิน สองแสน บาทด้วยนะครับ ขายได้เมื่อไหร่ ต้องถืออย่างน้อย สิบ ปีแบบวันชนวันนะครับ วันชนวันไม่ใช่ปีปฏิทินเหมือน แอล ที เอฟ แล้วนะครับ มาดูอันที่สองครับ Retirement Mutual Fund หรือ RMF กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ ลงในกองอะไรได้บ้าง กองทุนรวมหลากหลายสินทรัพย์เลยครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แต่ RMF จะเป็นกองทุนแบบไม่มีปันผลนะครับ และถ้าใครเคยเทียบแล้วระหว่าง RMF กับ SSF จะพบว่า RMF มีความหลากหลายของกองทุนที่มากกว่านะครับ ขั้นต่ำไม่มีครับ แต่ถ้าซื้อแล้วต้องซื้อต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยปีเว้นปีห้ามเว้นมากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ไม่งั้นโดน penalty ในเรื่องของภาษีนะครับ และสูงสุดซื้อได้เท่าไหร่ก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีครับ ขายได้เมื่อไหร่นะครับ เราต้องถือจนกว่าจะถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ และถือครองไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับ เราก็มาถึงในหัวข้อที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วนั่นคือเคล็ดลับการวางแผนภาษีนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนจะไปบริหารไปวางแผนภาษี อย่าลืมกด subscribe ช่องจารย์โจจอมวางแผน แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการวางแผนการเงินการลงทุนแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์ครับ ต้องเคลียร์ตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับว่าการวางแผนภาษีไม่ใช่การหนีภาษี แต่เป็นการใช้ประโยชน์จากสิทธิ์ลดหย่อนต่างๆที่รัฐเปิดโอกาสให้เรานำมาลดหย่อนเพื่อประหยัดภาษี ในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นการ encourage ให้เราได้มีการเซฟ ได้มีการออม ได้มีการให้คืนสู่สังคมในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ช็อปช่วยชาติ หรือการบริจาคคืนสู่สังคมนั่นเองนะครับ เพราะเราสามารถใช้สิทธิ์เหล่านี้ได้เต็มที่ไม่มีความผิดแต่อย่างใด มาถึงคำถามที่หลายคนถามกันมานะครับว่าถ้าอย่างนั้นจะวางแผนภาษียังไงให้ perfect ที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยควรจะวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีถูกต้องครับ โดยจารย์โจมี สาม ตัวอักษรภาษาอังกฤษเอาไว้ให้จำง่ายๆด้วยนะครับ ก็คือตัว C P แล้วก็ B ครับ ตัว C แรกย่อมาจาก calculate ครับ ก็อยากให้หลายๆคนได้คำนวณภาษีที่ต้องจ่ายเอาไว้ในปีนั้นตั้งแต่ต้นปีเลยถูกไหมครับ โดยเฉพาะหลายๆคนที่มีรายได้ประเภทที่หนึ่ง หรือรายได้ประเภทเงินเดือนก็จะคำนวณได้ง่ายกว่าถูกไหม มาถึงตัวอักษรตัวที่สองก็คือตัว P หรือ plan นั่นเอง ก็คืออยากให้วางแผนลดหย่อนเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหรือตั้งแต่ต้นปี และสุดท้ายมาสู่ตัว B ก็คือ buy ครับ ให้ทยอยซื้อผลิตภัณฑ์ลดหย่อนตามสิทธิ์นั่นเองนะครับ หลายๆคนที่ฟังคลิปนี้อยู่อาจจะรู้สึกในใจว่าเฮ้ยแย่แล้วนี่มันเดือนธันวาคมแล้วนะครับในขณะที่อาจารย์โจแนะนำว่าควรวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีนะครับ จะทำยังไงดีผมก็ต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ลองดูเงินในกระเป๋าของคุณก่อนนะครับ เอาที่พร้อมในปีนี้ก่อนครับ ส่วนที่ผมบอกว่าอยากให้วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแน่นอนก็เพื่อค่อยๆทยอยซื้อผลิตภัณฑ์ตามสิทธิ์เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ หรืออย่างน้อยที่สุดเลยคือกันเงินเอาไว้ในแต่ละเดือนครับเพื่อรอจังหวะซื้อในช่วงที่คุณคิดว่ามันเหมาะสม อย่างบางคนก็คิดว่าหุ้นตกเยอะๆอ่ะซื้อในช่วงนั้น ทองตกเยอะๆอ่ะซื้อในช่วงนั้น หรือบางคนก็มารอซื้อในช่วงปลายปีเพื่อจะเอาโปรโมชั่นมากมาย อันนี้ก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เผื่อไว้เต็มที่นะครับ อย่างน้อยที่สุดจารย์โจอยากให้จัดการกับฐานภาษีที่สูงที่สุดก่อนนะครับ อย่างตัวอย่างของจารย์โจฐานภาษีสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมซึ่งมีส่วนเกินอยู่ที่ สองแสน บาท ดังนั้นถ้าเราหา Product อะไรที่ลดหย่อนก็คือซื้อ สองแสน บาทเนี่ยก็เหมือนกับเราได้ Return หรือผลตอบแทนทันทีตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นจำนวนเงินตั้ง ห้าหมื่น บาทถูกไหมส่วนผลพลอยได้ของการเลือก Product ไม่ว่าเราอยากได้เป็นบำเหน็จบำนาญอยากได้ Growth แบบไหนความเสี่ยงอย่างไร เราก็ไปเลือกกันต่อในขั้นต่อไปแบบนี้ครับ ส่วนถ้าเป็นจารย์โจนั้นนะครับ จารย์โจก็จะเลือก SSF ก่อน เพราะตามเงื่อนไขของการถือครองเนี่ย SSF เราต้องถือ สิบ ปีแบบวันชนวัน เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยจารย์โจอายุ สามสิบเจ็ด ปี ถือ สิบ ปีแบบวันชนวันก็คือขายได้ตอนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แต่ถ้าผมซื้อเป็น RMF ตามเงื่อนไขของการ ขายได้เมื่อไหร่ก็คือขายได้เมื่ออายุขั้นต่ำ ห้าสิบห้า ปีถูกไหมในวันนี้ สามสิบเจ็ด กว่าจะ ห้าสิบห้า ต้องถือตั้ง สิบแปด ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นผมผมก็จะเลือกเอา SSF ที่ขายได้ในตอนอายุ สี่สิบเจ็ด หรือขายได้ไวกว่าก่อนนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าก็ผมไม่ได้อยากจะขาย ผมอยากจะถือต่อไปเรื่อยๆเป็นเงินเก็บเงินออมเพื่อใช้ในยามเกษียณก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดครับว่าถือสูงสุดได้กี่ปี เขาแค่บอกว่าต้องถือขั้นต่ำกี่ปีนะครับ ดังนั้นจะถือยาวๆก็ไม่ได้ผิดอะไรครับ ย้อนไปนิดนึงนะครับที่จารย์โจบอกว่าให้อยากให้วางแผนภาษีไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ คือบางคนบอกว่าเอ๊ะหนูเพิ่งเริ่มทำงานยังไม่มีประสบการณ์ในการยื่นภาษีเลยนี่เป็นปีปีแรกนะครับ จะคำนวณยังไงดีจารย์โจพอมีเครื่องมืออะไรไหมครับ แน่นอนเหมือนที่บอกคลิปนี้คือคลิปที่เป็นการวางแผนจบครบในคลิปเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีของฝากเป็นโบนัสอยู่แล้วนะครับ อยู่ด้วยกันกับผมอะไรอะไรก็ต้องง่ายจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิกเข้าไปที่ลิงก์ผมฝากไว้ที่ description ข้างใต้แล้วนะครับ จะฝากลิงก์ใส่ลิงก์เข้าไปเป็นเครื่องมือการคำนวณภาษีของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยง่ายมากๆครับ ใส่รายได้ใส่ค่าใช้จ่ายใส่ลดหย่อนต่างๆ มันจะคำนวณให้แบบอัตโนมัติเลยครับ ยังไงลองไปเล่นกันดูนะครับ ทีนี้หลังจากเราทราบทั้งทฤษฎีทั้งการคำนวณทั้งคำแนะนำของจารย์โจไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราตัดสินใจยังไงดีอะว่าเราจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนด้วยการออมการลงทุนอะเท่าไหร่ดี เราจะมีวิธีการคิดยังไงเป็นไอเดียไหมนะครับ แน่นอนว่าจารย์โจมี สอง ขั้นตอนง่ายๆเหมือนเดิมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับให้เราดูว่าเราไหวแค่ไหนครับคำว่าเราไหวแค่ไหนลองดูซิอย่างจารย์โจตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ผมบอกว่าผมลองดูว่าผมอยากแตะฐานภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็อยากแตะฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจำได้ไหมครับ เมื่อกี้ฐานภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเกินมา สองแสน บาท เท่ากับว่า สองแสน บาทที่ผมต้องใส่เข้าไปเพื่อลดหย่อนในฐาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ สองแสน จากรายได้ หนึ่งล้านห้าแสน เท่ากับว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของรายได้แล้วครับประมาณ สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมถ้าผมว่าเฮ้ยผมยังไหว ผมขอไปต่อที่ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีจำนวนทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น บาท ถูกไหมเท่ากับผมตัดสินใจว่าผมอ่ะผมจะลดฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ผมก็เอาเงินใส่เข้าไปอีก สองแสนห้าหมื่น เท่ากับรวมกับเมื่อกี้อีก สองแสน กลายเป็น สี่แสนห้าหมื่น เราก็ลองคำนวณซิ สี่แสนห้าหมื่น จากรายได้ทั้งปีที่ หนึ่งล้านห้าแสน คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม อ่ะไหวไหม ถามตัวเองก่อนเลยครับว่าไหวไหมออมหนึ่งในสามของรายได้จากทั้งปีอะคุณไหวหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองถามตัวเองแต่ละคนไม่เหมือนกันไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ว่าไหวหรือเปล่าไหวแค่ไหนสมมุติถ้าเป็นผมผมบอกผมไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้นผมขอลดแค่ฐานภาษีสูงสุดแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ เท่ากับว่าผมก็ต้องหาผลิตภัณฑ์มาลดหย่อนทั้งหมด สองแสน บาท และจำได้ไหมครับ จากตัวอย่างที่คำนวณไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปอ่ะผมใช้ประกันใช้สิทธิ์ของประกันทั้งชีวิตและสุขภาพเต็มสิทธิ์ไปละ หนึ่งแสน บาท เท่ากับว่าผมต้องหากองทุน SSF RMF มาเพิ่ม หนึ่งแสน บาทในตรงนี้ และจำได้ไหมครับ ผมแนะนำไปแล้วว่าผมอายุ สามสิบเจ็ด ผมก็จะเลือก SSF ก่อน เพราะว่าจะถือครองแค่ สิบ ปี ตอนอายุ สี่สิบเจ็ด จะขายได้ทันที แต่ถ้า RMF ต้องไปขายตอน ห้าสิบห้า เท่ากับผมต้องถือตั้ง สิบแปด ปีแบบนั้น นี่คือตัวอย่างง่ายๆ ข้อแรกขั้นตอนที่หนึ่งครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ คือการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตัวเองนั่นเองครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ ในกลุ่มของประกันนะครับ ผมอยาก encourage อย่างนี้ครับ อยากให้เป็นประกันสุขภาพเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนประกันชีวิตผมว่าแล้วแต่บุคคลว่าคุณมีคนเบื้องหลังที่ต้องดูแลหรือไม่อย่างไรนะครับ พูดง่ายๆคือคุณมีภาระหรือเปล่า คุณเป็นคนเดียวที่หาเลี้ยงครอบครัวหรือเปล่า ในลักษณะนั้นคุณค่อยพิจารณาถึงประกันชีวิตในองค์ประกอบต่อไป แต่อย่างน้อยมีประกันสุขภาพเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ SSF หรือ RMF ที่ผมตัดสินใจว่าผมเลือก SSF ทั้ง หนึ่งแสน บาท ผมก็ไปคิดต่อสำหรับผมนั้น ผมมองว่า เฮ้ยในระยะยาวแบบนี้ผมสามารถรับความเสี่ยงได้ ผมก็ซัดหุ้นเป็นผมนะ ผมก็ซัดหุ้นไปเต็มๆ เพราะถือ สิบ ปีอ่ะเรา ignore เราไม่สนใจความผันผวนระยะสั้นอยู่แล้ว เราอยากได้ return ในระยะยาว เราอยากเก็บเต็มๆในระยะยาว ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วจากการติดตามช่องจารย์โจจอมวางแผนมาว่าสุดท้ายแล้วในระยะยาวนั้นผลตอบแทนที่สูงที่สุดก็มาจากการลงทุนในบริษัท หรือการลงทุนด้วยการเป็นเจ้าของบริษัทก็คือการซื้อหุ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราสนใจว่าเราอยากได้หุ้นทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมก็ไปมองต่อว่าถ้าอย่างนั้นเป็นหุ้นในประเทศกลุ่มไหนบ้างล่ะที่จะมีการเจริญเติบโตสูง หรือหุ้นธีมไหนบ้างล่ะที่เจริญเติบโตสูงในอนาคต สิบ ปีข้างหน้า หรือยาวกว่านั้นต่อไป นี่คือไอเดียคร่าวๆนะครับ ในการเลือกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นจะใช้เงินเท่าไหร่ในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเรานะครับ ติดตามกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายคนมุ่งมั่นแล้วล่ะว่าจะซื้อทั้งประกันทั้ง SSF RMF เพื่อใช้สิทธิ์ในส่วนของการลดหย่อนส่วนของการออมและการลงทุนตรงเนี้ยให้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเลือกยังไงดีนะครับ กองทุนก็มีหลายเจ้าประกันก็มีหลายที่ไม่รู้จะเลือกยังไงดี จารย์โจมีคำแนะนำสั้นๆเลยครับว่าอยากให้เลือกที่สถาบันการเงินที่มีขนาดใหญ่เปิดมานานแล้วมีความน่าเชื่อถือมีบริการที่ครบในทุกประเภทนะครับ เพราะนอกจากที่คุณจะง่ายแล้วเนี่ยเข้าไปที่เดียวครบจบในที่เดียวแล้วเนี่ยคุณก็ยังอาจได้สิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อาจารย์โจก็มีโปรแรงๆจากธนาคารกรุงไทยมาฝากกันนะครับ โปรรู้ใจวัยทำงานวางแผนภาษีส่งท้ายปีกับกรุงไทย Investment Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พร้อมรับดีลเด็ดจากธนาคารกรุงไทยวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ มาฝากกันนะครับ มาดูที่โปรโมชั่นฝั่งประกันก่อนครับ รับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง หกหมื่น บาทนะครับ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ประกันตามที่กำหนด พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือน เมื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตกรุงไทยแอคซ่าผ่านบัตร เค ที ซี ด้วยนะครับ สำหรับ Product ประกันนะครับ จารย์โจอยากฝากไว้แบบนี้ว่ามันคือการบริหารความเสี่ยงส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่การลงทุนนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าจ่ายไปแล้วเสียฟรีในแต่ละปี เราไม่ได้ใช้เราไม่ได้เจ็บป่วยหรอกนะครับแต่เราไม่รู้ไงถูกไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนความไม่แน่นอนให้เป็นความแน่นอนนะครับ ความไม่แน่นอนคืออะไร เราไม่รู้ไงว่าเราจะเจ็บป่วยขนาดไหน และเราต้องใช้เงินในการรักษาตัวรักษาค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเท่าไหร่ในครั้งนั้นหรือปีนั้นนะครับ และมาเปลี่ยนให้เป็นความแน่นอนคืออะไร คือแน่นอนว่าถ้าเราทำประกันสุขภาพ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เราก็แพลนเอาไว้ได้ล่วงหน้าตามตารางของเขาเลยว่าในอายุขนาดนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายประกันสุขภาพต่อปีเท่าไหร่นะครับ และผมว่าประสบการณ์ในช่วงโควิดมันคงสอนให้เรารู้แล้วล่ะครับว่าประกันสุขภาพมันสำคัญแค่ไหนนะครับ ซึ่งหลายคนที่ติดตามกันมาก็จะทราบดีนะครับ ว่าจารย์โจไม่ใช่เป็นคนขายของนะครับ ขายของไม่เป็นนะครับ อะไรที่ดีจารย์โจถึงจะว่าดี อะไรที่ใช้จริงแล้วมันโอเค ถึงจะมาแนะนำบอกต่อกันแบบนั้นนะครับ ซึ่งในส่วนของประกันสุขภาพนะครับ เปิดให้ดูเลยครับ ว่ามีการใช้งานกันจริงๆนะครับ จากกระเป๋าตังค์เลยนะครับ นี่เป็นนี่ครับจารย์โจใช้กรุงไทย แอคซ่า นะครับ iHealthy แผน Go นะครับ ซึ่งในอายุ สามสิบหก ปีตอนที่ทำนะครับ อายุ สามสิบหก ปีก็จ่ายเบี้ยปีละ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ โดยที่ผมอ่ะใช้มาอย่างเต็มที่เลยโดยเฉพาะ โอ พี ดี นะครับ เบิก โอ พี ดี ได้สูงสุดต่อปีถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่จารย์โจยังไม่เคยแอดมิดนอนในโรงพยาบาลนะครับ แต่มีวงเงินนะครับ ในตัวแผนนี้มีวงเงิน ไอ พี ดี ให้ถึง สิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งจารย์โจต้องบอกว่าในระหว่าง สอง ปีที่ใช้มาเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายแล้วก็เบิกใช้ได้ง่ายทีเดียวนะครับสำหรับกรุงไทย แอคซ่า iHealthy ซึ่งของจารย์โจเป็นแผน Go นะครับส่วนประกันชีวิตนะครับจารย์โจมองว่าความจำเป็นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ อย่างจารย์โจเป็นลูกคนเดียวต้องหาเลี้ยงครอบครัวแบบนี้ ประกันชีวิตก็มีความจำเป็นนะครับ ส่วนจะเลือกแผนไหนอย่างไรก็แล้วแต่คุณดูตามความเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกแค่บอกว่าฉันจะลดหย่อนภาษีในปีนี้จะได้ลดหย่อนได้สูงสูงแค่นั้นไม่พอนะครับ อย่าลืมว่าการส่งลักษณะนี้คุณต้องส่งในระยะยาวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูความไหวในระยะยาวของคุณจริงๆด้วย ไม่อย่างนั้นจากแค่ลดหย่อนเนี่ยมันจะเป็นภาระในระยะยาวไปแทนนะครับ นี่คือคำแนะนำดีๆที่อาจารย์โจมอบให้ครับ มาต่อกันที่โปรโมชั่นฝั่งกองทุนบ้างนะครับ แม้ว่าจะไม่เร้าใจเหมือนฝั่งประกันนะครับ แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วมันคือโบนัสนอกจากสองส่วนที่เราได้รับตั้งแต่ต้นครับ ส่วนแรกจำได้ไหมครับ อย่างผมลดฐานภาษีสูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราซื้อปุ๊บเราได้ผลตอบแทนทันทีก็คือประหยัดภาษีทันทีอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยมันยังเป็นผลพลอยได้จากผลตอบแทนที่จะได้รับจากการลงทุนในอนาคตอีก ซึ่งก็แล้วแต่ Product ที่คุณเลือก หรือกองทุนที่คุณเลือก และโปรเนี่ยแหละครับ คุณยังได้รับเครดิตเงินคืนเข้ากองทุน เค ที เอส Plus หนึ่งร้อย บาท เมื่อลงทุนใน SSF หรือ RMF ทุกๆ ห้าหมื่น บาทด้วยนะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นก็ซื้อได้ตั้งแต่ สี่ มกราคมถึง สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ตามเงื่อนไขที่กำหนดเลยครับ ซึ่งสุดท้ายครับ ก่อนจบในคลิปนี้ตามที่สัญญานะครับ จารย์โจมีโพยกองทุนมาแนะนำด้วยสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อ SSF หรือ RMF กองไหนดีนะครับ ซึ่งจารย์โจมีโพยเป็น SSF หนึ่ง กอง แล้วก็ RMF อีก สอง กองนะครับ SSF กองแรกที่จารย์โจเลือกมานะครับ ก็คือกองทุนเปิดกรุงไทยก่อการดีเพื่อการออม หรือชื่อย่อคือ เค ที อี เอส จี เอส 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 เอฟ นั่นเองครับ โดยกองกองนี้เน้นลงทุนในหุ้นครับ ก็เหมือนที่จารย์โจบอกไปแล้วว่า ในมุมมองของการลงทุน สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยลงหุ้นไปเลยครับ เน้นๆ เพราะเรามองข้ามความผันผวนระยะสั้น เพื่อไปรับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวถูกไหมครับ โดยกองนี้จะเน้นลงทุนในหุ้นไทยครับ โดยเน้นบริษัทที่มีดี สาม ตัวอักษรตามชื่อกองเลยครับ คือ E Environment S Social แล้วก็ G Governance ครับ ซึ่งเป็นเทรนด์การลงทุนของโลกสมัยใหม่เลยนะครับ บริษัทสมัยนี้ต้องบอกว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องดีแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมด้วยตรงนี้สำคัญมากนะครับ โดยในส่วนของ RMF สอง กองนะครับ จารย์โจขอเลือกประเทศที่จะมีการเจริญเติบโตในระยะยาวที่สูงกับธีมการลงทุนที่แน่นอนเช่นเดียวกัน จะมีการเติบโตในระยะยาวที่สูงด้วยเช่นกันนะครับ โดยประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่แล้วก็น่าจะแซงอเมริกาในเร็ววันนี้ ที่สำคัญราคายังไม่พุ่งมากเท่าไหร่ เดากันง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นั่นก็คือ China หรือจีนนั่นเองครับ และกองที่จารย์โจจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือกองทุนเปิด เค แทม China A Share Equity นะครับ เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือตัวย่อว่า เค ที A Shares RMF ครับ ส่วนอีกหนึ่งธีมการลงทุน จารย์โจเน้นธีมที่เกี่ยวกับสุขภาพครับ และนั่นคือกองทุนเปิด เค แทม World Health Care Fund เพื่อการเลี้ยงชีพ หรือตัวย่อคือ เค ที Health C นะครับ ที่ย่อมาจาก Healthcare แล้วก็ RMF นั่นเองนะครับ ช้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อตามคำแนะนำจารย์โจทั้งหมดนะครับ ถึงตรงนี้อยากให้ทุกคนกาดอกจันไว้ สามร้อย ล้านดวงด้วยครับ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง และสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับและถ้าใครอยากให้จารย์โจสอนวิธีการอ่านหนังสือชี้ชวนในการลงทุนในกองทุนรวมนะครับ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ว่าสนใจ และอาจารย์โจจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ และสุดท้ายนะครับ หากท่านใดสนใจในผลิตภัณฑ์ของธนาคารกรุงไทย อย่างที่อาจารย์โจได้แนะนำไปในเบื้องต้นในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรุงไทย ดอท คอม หรือเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ และสำหรับปีนี้จารย์โจขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ลาไปก่อนเจอกันปีหน้า สวัสดีครับ และถ้าใครอยากให้จารย์โจทำคลิปในหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ลงมาข้างใต้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักกันด้วยนะครับ เรามาสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพด้วยกันครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้จารย์โจด้วยนะครับ และคุณจะรู้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการลงทุนเศรษฐกิจจะไม่ใช่ภาษาต่างดาวอีกต่อไป และผมเชื่อว่าการลงทุนในความรู้จะให้ผลตอบแทนยั่งยืนและไม่จำกัดครับ แล้วพบกัน ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกวันพุธในซีรีส์ของการเงินการลงทุนกับช่องจารย์โจจอมวางแผน ขอบคุณนะครับ